ครับหลังจากที่ เราสร้างรายวิชาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสร้างรายวิชาขึ้นมาเนี่ยเรียบร้อยเราจะปรากฏหน้านี้นะครับ หลังจากสร้างรายวิชาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำเป็นอันดับที่สองหลังจากการสร้างรายวิชาก็คือการ เข้าไปตั้งค่านะครับ โดยเข้าไปตั้งค่านะครับการตั้งค่าถือว่าเป็นอันดับที่สองควรจะต้องทำนะครับ แล้วก็ให้ ครูหรืออาจารย์ผู้สร้างรายวิชาหรือว่าเจ้าของรายวิชา ไปคลิกไปคลิกที่ฟันเฟืองรูปสัญลักษณ์ฟันเฟืองข้าง Google Application นะครับข้างตัวนี้เป็นรูปฟันเฟืองคลิกเข้าไป เพื่อเข้าไปตั้งค่ารายวิชาตั้งค่าการประเมิน หรือตั้งค่ารายละเอียดต่างๆทั่วไปนะครับของรายวิชาที่เราเปิดทำการเรียนการสอนนะครับเพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าเรียนหรือว่าเพื่อให้นิสิตได้เข้าเรียนนะครับ ในส่วนแรกนี่ก็จะเป็นชื่อนะครับหากมีการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรต่างๆก็มา ปรับแก้ได้ในส่วนนี้หรือว่าเราจะมาเพิ่มคำอธิบายชั้นเรียนหรือว่าเราจะมาปรับแก้ส่วนใดก็ให้คลิกหรือว่าพิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับในที่นี้ผมจะ ไม่เพิ่มเติมข้อมูลในส่วนของรายละเอียดของชั้นเรียนนะครับ ต่อจากรายละเอียดของชั้นเรียนมาก็จะเป็นข้อมูลทั่วไป นะของรายวิชาที่เราเปิดการเรียนการสอนใน Google Classroom นะครับ ข้อมูลทั่วไปก็จะมีรหัสเชิญนะครับรหัสเชิญใต้รหัสเชิญลงมาเนี่ยเราจะเห็นว่า ก็คือการจัดการรหัสเชิญนะครับ ในการจัดการรหัสเชิญเนี่ยในส่วนนี้นะก็จะบอกว่าการตั้งค่าจะมีผลทั้งกับลิงก์เชิญและรหัส ชั้นเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ลองกดดูนะตอนนี้ระบบของการจัด การจัดการชั้นเรียนนี้หรือว่าการจัดการรหัสตัวนี้ยังเปิดอยู่นะครับ ถ้าสมมุติว่าหลังจากที่เราเปิดชั้นเรียนไปแล้ว นะครับเราเชิญนักเรียนเข้าเรียนครบหมดแล้ว เราก็สามารถมาปิดใช้ รหัสชั้นเรียนนี้ได้เพื่อป้องกัน ผู้ที่ไม่ใช่นักเรียนเข้ามาหรือว่าป้องกัน ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในชั้นเรียนนะครับอันนี้เราก็สามารถเปิดหรือว่าปิดได้ หรือว่ากดรีเซ็ตรหัสก็ได้นะครับ ในนี้ผมก็ยังคงไว้เหมือนเดิมอยู่ ส่วนลิงก์เชิญนะครับเราสามารถก๊อปลิงก์เชิญตัวนี้ส่งไปให้นักเรียนได้นะครับ ส่งไปใน ไลน์ ส่งไปในเฟซหรือว่าส่งไปให้กับผู้ที่เรานักเรียนหรือว่านิสิตที่ต้องการเชิญให้เป็น เป็นเข้ามาเรียนในรายวิชาใน Google Classroom ที่เราเปิดการเรียนการสอนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือรหัสชั้นเรียนนะครับ ตัวนี้ก็คือดูชั้นเรียนเราสามารถกดแสดงรหัสชั้นเรียนได้นะครับ ซึ่งในทั้งสามส่วนนี้จะเชื่อมโยงสัมพันธ์กันนะครับ ถ้ารหัสชั้นเรียนเราเกิดรีเซ็ตหรือเปลี่ยน เรากด reset รหัสชั้นเรียนปุ๊บ ลิงก์เชิญรหัสชั้นเรียนก็จะเปลี่ยน แล้วก็รหัสชั้นเรียนก็จะเปลี่ยน นั้นต่างๆก็จะเปลี่ยนไปตาม ซึ่งเราจะใช้วิธีการก๊อปจากตรงไหนก็ได้ ตรงนี้เหมือนกันทั้งหมดนะครับ จะก๊อปรหัสส่งให้นักเรียน หรือว่าจะก๊อปลิงก์เชิญส่งให้นักเรียนก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาหน้า stream หน้า stream ตัวนี้ หัวข้อต่อมาคือตัว stream ตัวนี้ ในส่วนของ stream ตัวนี้ก็คืออยู่ในส่วนของหน้าแรก ซึ่งจะอธิบายต่อไปนะครับ ในส่วน stream ก็เหมือนตัว feed ข่าว ไม่ว่า เวลาเข้าชั้นเรียนครั้งแรกนะครับ ไม่ว่าครูหรือว่าไม่ว่านักเรียนทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะสิ่งที่ครูทำหรือว่าสิ่งที่นักเรียนทำเนี่ยถ้าเราอนุญาตให้นักเรียนทำเนี่ย นักเรียนก็จะสามารถเห็นตัว stream นะซึ่งก็เหมือนมีการอัปเดตอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะโพสต์ให้ใบงาน หรือโพสต์แสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆ ก็จะไปขึ้นอยู่ในหน้า feed หน้า stream ตรงนั้นนะครับ ในส่วนนี้เราสามารถตั้งค่าได้ว่า ในหน้า stream เนี่ยในหน้าตัว feed ข่าวตัวอะไรต่างๆเนี่ย นะครับตัวอัปเดตนะครับ จะให้นักเรียนสามารถโพสต์ได้ไหมหรือแสดงความคิดเห็นได้ไหม ถ้าเราเปิดให้นักเรียนโพสต์ได้ นักเรียนก็จะสามารถเข้าทำการโพสต์ในบทเรียนออนไลน์ได้ หรือว่าแสดงความเห็นในบทเรียนออนไลน์ที่เราเปิดไว้ได้ นะครับ แต่ถ้าเราไม่ให้เนี่ยหรือว่าไม่ให้นักเรียนเห็นแล้วก็เลือกไป นักเรียนสามารถแสดงความเห็นได้เท่านั้น แต่ไม่สามารถโพสต์ได้ นะผู้ที่โพสต์ได้ก็คือครูได้อย่างเดียวนะครับ หรือว่าต่อมาก็คือ เฉพาะครูเท่านั้นที่สามารถโพสต์หรือแสดงความเห็นได้นะส่วนของผมเนี่ยจะตั้งค่าไว้ default ก็คือนักเรียนก็สามารถโพสต์ได้ แล้วก็ นักเรียนสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับ แต่โดยทั่วไปเนี่ยเราจะไม่อนุญาตให้นักเรียนโพสต์นะครับ แต่ว่าอนุญาตให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของงานของชั้นเรียนใน stream นะครับ ก็คือเราจะแสดงแบบไหนก็คือเมื่อมีการ อัปเดตงานในชั้นเรียน หรือว่ามีการโพสต์อะไรต่างๆงานในชั้นเรียนเนี่ย เราจะให้แสดงแบบย่อหรือว่าให้แสดงแบบรายละเอียดด้วย เราสามารถแสดงทั้งไฟล์แนบทั้งรายละเอียดด้วย หรือว่าแสดงแบบย่อ หรือว่าซ่อนการแจ้งเตือน ในที่นี้ผมก็จะไม่ตั้งค่าอะไร ผมจะปล่อยให้เป็น default เหมือนเดิมนะครับ ก็คือแสดงการแจ้งเตือนแบบย่อ เพราะว่าถ้าแสดงการแจ้งเตือนแบบรายละเอียดเนี่ยมันจะขึ้นมาทั้งหมด ก็คือมันจะเอาเนื้อเนื้อหาที่เราโพสต์อยู่ในงานของชั้นเรียนเนี่ย มาแสดงให้นักเรียนเห็นทั้งหมดเลยก็จะยาวไปนะครับ ต่อมานะครับก็คือแสดงรายการที่ลบที่ถูกลบ ในที่นี้หมายความว่านะครับอาจจะมีโพสต์หรือว่ามีงานอะไรก็แล้วแต่ที่ครูได้โพสต์ไปหรือได้สร้างขึ้นมาแล้วเกิดลบไปเนี่ย แล้วเนี่ยเราจะให้นักเรียนเห็นไหมนะครับในที่นี้เราไม่ default มันคือไม่ให้นักเรียนเห็นงานที่ครูได้สร้างแล้วก็ครูได้ลบไป นะครับหรือว่าอาจจะเป็นงานมอบหมายแล้วครูยกเลิกการมอบหมายนั้นไปก็กดอันนี้ก็คือไม่แสดง ต่อมานี่คือส่วนสำคัญนะครับ การตัดเกรดนะครับ การตัดเกรดตัวนี้นะครับ เป็นส่วนสำคัญก็คือเป็นส่วนที่เราจะประเมินผู้เรียน หรือว่าประเมินนักเรียนที่เข้ามาเรียน ในรายวิชาที่เราเปิดการเรียนการสอนนะครับ ในส่วนของการตัดเกรดตัวนี้หรือว่าการคำนวณเกรดตัวนี้นะครับ เรามาดูที่ส่วนแรกเขาเรียกว่าการคำนวณเกรดโดยรวมนะครับ ซึ่งเราสามารถไปศึกษาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะนะครับเรามาดูด้านท้ายหน่อยนี่สำคัญนะครับ อันนี้ก็คือ default ของมันก็คือไม่มีเกรดโดยรวมนะฉะนั้นครูหรือว่าอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของรายวิชาจะต้องมาตั้งค่าก่อน นะครับ ซึ่งผมผมเน้นว่าในส่วนของการตั้งค่าในส่วนนี้ควรจะดำเนินการก่อนที่เราจะไปสร้างงาน สร้างชั้นเรียน งานในชั้นเรียน หรือว่าสร้างบทเรียน หรือว่าสร้างอะไรต่างๆ หลังจากสร้าง รายวิชาเรียบร้อยแล้วเนี่ย step ที่สองควรจะมาตั้งค่า ตั้งค่ารายละเอียดของชั้นเรียนนะครับ และส่วนที่สำคัญก็คือส่วนที่เราจะต้องตั้งก็คือการตัดเกรด การตัดเกรดในรายวิชานะครับ ส่วนของการตัดเกรดในรายวิชาเนี่ยผมขอแนะนำในส่วนของ ให้ครูหรือว่าอาจารย์ผู้บรรยายเลือกที่ถ่วงน้ำหนักตามหมวดหมู่นะครับ แต่ถ้าเราเลือกคะแนนรวมเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นคะแนนที่เราใส่ไป เช่นเราใส่คะแนนใบความรู้นะ เราให้คะแนนสิบมันก็ขึ้นว่าสิบ นะ บางใบงานห้าสิบ บางทีมันอาจจะเกินร้อยไป เกินร้อยคะแนนตามที่เรากำหนดไว้นะครับ เพราะว่าในการประเมินวัดผลประเมินผลในแต่ละรายวิชาเนี่ย ส่วนมากเราก็ใช้เกณฑ์ร้อยคะแนนเป็นหลักนะครับ ฉะนั้นในส่วนของคะแนนรวมเนี่ยผมไม่แนะนำเพราะมันจะทำให้เรายุ่งยาก หรือว่าเราจะจำเป็นต้องไปตัดเกรดเพิ่มเติมหรือว่าคำนวณเพิ่มเติม ในส่วนนี้นะครับ อาจารย์ผู้สอนควรจะคำนวณเลือกไปที่ ถ่วงน้ำหนักตามหมวดหมู่นะครับ ถ่วงน้ำหนักตามหมวดหมู่ เลือกไปที่ถ่วงน้ำหนักตามหมวดหมู่ หลังจากที่เรา เลือกถ่วงน้ำหนักตามหมวดหมู่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ส่วนต่อมาก็คือเป็นส่วนของ เลือกว่าจะแสดงเกรดให้ผู้เกรดโดยรวมให้นักเรียนเห็นไหม ในส่วนนี้ทางอาจารย์ผู้สอนหรือว่าเจ้าของรายวิชาจะต้องจำเป็นต้องวิเคราะห์นะครับว่า เราจะ ให้นักเรียนเห็นเกรดเมื่ออาจารย์ผู้สอนตรวจหรือว่าให้คะแนนไปแล้วไหม นะครับ ถ้าอาจารย์ผู้สอนตรวจและให้คะแนนไปแล้วเนี่ย แล้วก็ให้นักเรียนเห็นเกรดเลยก็ได้เหมือนกันเพื่อเป็นการกระตุ้น อันนี้ต้องพิจารณาดูนะครับ อันนี้ในส่วนนี้ผมจะตั้งแบบไม่แสดงเกรดนะครับ ตั้งแบบไม่แสดงเกรด ส่วนต่อมา ก็คือหมวดหมู่ของคะแนน หมวดหมู่ของคะแนน ในส่วนของหมวดหมู่ของคะแนนเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับการตั้งค่าถ่วงน้ำหนักตามหมวดหมู่นะครับ นะครับ ผมจะตั้งค่า หมวดหมู่ของคะแนนให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือเราก็กดที่เพิ่มหมวดหมู่ นะครับ ในในการตัดเกรดหรือว่าในการ สร้างหมวดหมู่ของคะแนนเนี่ยโดยทั่วไปนะไม่ว่าเป็นการเรียนการสอนในระดับประถมหรือระดับมัธยม หรือระดับอุดมศึกษาก็ดีนะครับ ทั่วไปเราก็ต้องมีการให้คะแนนจิตพิสัย นะครับจิตพิสัยก็คือเกี่ยวข้องกับการเข้าเรียน นะหรือก็เกี่ยวข้องกับพฤติกรรม หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรต่างๆ ตามที่อาจารย์ผู้บรรยายหรือว่าครูผู้สอนได้กำหนดไว้ หรือว่าแจ้งผู้เรียนไว้แต่เบื้องต้นนะครับ ในที่นี้จิตพิสัยแล้วก็กำหนดไว้ผมจะกำหนดไว้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้คะแนน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใน สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ในคะแนนเก็บนี้ก็คือจิตพิสัยก็คือ สิบ สิบ คะแนนนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ คะแนนตรงๆเลยนะครับ ส่วนต่อมาเราก็จะไปเพิ่มหมวดหมู่ของคะแนน หมวดหมู่ของคะแนนนี้นะครับ โดยทั่วไปเราอาจจะตั้งเป็นทักษะพิสัยก็ได้ นะเพิ่มเติมขึ้นมาหรือว่าเราจะตั้งชื่อไปตามกิจกรรมการเรียนการการเรียนการสอนหรือกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เรากำหนดไว้ก็ได้นะครับ นะครับที่เรากำหนดไว้ก็ได้ นะเช่นเราอาจจะตั้งคะแนนในส่วนนี้อาจจะเป็นคะแนนในส่วนของการเข้าร่วมกิจกรรมของมหาวิทยาลัยหรือว่าการการเข้าร่วมกิจกรรมของหลักสูตรอะไรต่างๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะอันนี้ผมจะเพิ่มเติมแล้วกันเป็นในส่วนของ การเข้าร่วมกิจกรรม นะ โครงการการเข้าร่วมกิจกรรมโครงการ นะ นะกิจกรรมโครงการต่างๆซึ่งอาจจะเป็นทางมหาวิทยาลัยหรือว่าทางโรงเรียนจัดหรือว่ากิจกรรมทางที่คณะจัดหรือว่ากิจกรรมที่ทางหลักสูตรจัด อันนี้ก็ให้ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนทั้งหมดนะครับซึ่งจริงๆอาจจะ กิจกรรมในแต่ละภาคเรียนเนี่ยนะ อาจจะมีครั้งสองครั้งอะไรก็ว่ากันไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์ผู้บรรยายจำเป็นต้องวิเคราะห์นะครับว่าเราจะแบ่งสัดส่วนของคะแนนให้อยู่ในส่วนไหนบ้างนะครับ นะส่วนต่อมานะผมก็จะกดเพิ่มหมวดหมู่ เพิ่มเติมในส่วนนี้ผมจะให้เป็น ส่วนของ พุทธิพิสัยนะครับ พุทธิพิสัย ในส่วนพุทธิพิสัยผมก็จะเน้นไปที่ในส่วนของใบงานใบความรู้อะไรต่างๆนะ อันนี้ทางอาจารย์ผู้สอนหรือว่าครูผู้บรรยายจะเป็นต้องวิเคราะห์นะครับถ้าใบงานเราเยอะนะก็ควรจะให้คะแนนเยอะ หรือว่าถ้ามีเรามีใบความรู้เยอะหรือว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับว่าในว่าให้นักเรียนทำเยอะหรือว่าให้นิสิตทำเยอะเนี่ย เราก็ควรจะเพิ่มให้เปอร์เซ็นต์ ในค่าน้ำหนักของคะแนนเยอะตามเนื้องานที่นักเรียนทำนะตามความเหมาะสมนะครับ ในที่นี้ นะครับผมก็จะให้ ประมาณนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีจิตพิสัย สิบเปอร์เซ็นต์ การเข้าร่วมกิจกรรมหรือโครงการ สิบเปอร์เซ็นต์ พุทธิพิสัย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนต่อมานะส่วนต่อมาเนี่ยเราอาจจะเพิ่มเติมมาก็เป็นทักษะพิสัย นะครับ ในส่วนของทักษะพิสัยเนี่ยเราอาจจะหมายถึงทั้งการทำแบบทดสอบ นะการทำแบบทดสอบการทำแบบฝึกหัด หรือว่าการสร้างชิ้นงานหรืออะไรต่างๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้ครูผู้สอนหรือว่าอาจารย์ผู้ยะผู้บรรยายได้วิเคราะห์ว่า ในส่วนนี้ในรายวิชาที่เราดูแลอยู่หรือว่าในรายวิชาที่เราบรรยายอยู่เนี่ยนะครับ ในส่วนของทักษะพิสัยเนี่ยในรายวิชานี้ของเราเน้นหรือเปล่านะครับแต่ในส่วนของผมเนี่ยผมเน้นผมก็จะเพิ่มเป็นในส่วนของทักษะพิสัยก็คือในส่วนของชิ้นงานในส่วนของแบบฝึกอะไรต่างๆรวมอยู่ใน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะงานในรายวิชานี้จะมีเยอะนะครับผมก็ให้ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการประเมินจริงๆเนี่ยเราอาจจะ ค่าเฉลี่ยจะรวมกันก็ได้ภายหลังก็ได้นะครับ นะครับอันนี้นะครับส่วนต่อมาเป็นส่วนสุดท้ายก็คือ ก็น่าจะเป็นส่วนของสอบปลายภาค นะครับสอบปลายภาค สอบปลายภาคเราก็ให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้ในการวิเคราะห์ หมวดหมู่ของการให้คะแนนหรือการตัดเกรดนั้น ในส่วนของแต่ละรายวิชานั้น ก็จะมีค่าน้ำหนักที่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้อาจารย์ผู้สอนและครูผู้ผู้เป็นเจ้าของรายวิชาจำเป็นต้องวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ นะครับแต่ในที่นี้อาจารย์หรือว่าครูบางท่านอาจจะมีข้อสงสัยอ้าวแล้วถ้าเป็นการสอบระหว่างเรียนหรือว่าสอบ สอบระหว่างเรียนเนี่ยถ้ามีการสอบระหว่างทดสอบระหว่างเรียนหรือว่ามีการสอบระหว่างภาคเนี่ยเรียนเนี่ย เราจะให้ค่าน้ำหนักไปอยู่ในส่วนไหนซึ่งในที่นี้เราอาจจะไปไปเลือกให้อยู่ในผลคะแนนในส่วนระหว่างเรียนเนี่ยอาจจะไปอยู่ในพุทธิพิสัยหรือทักษะพิสัยก็ได้นะครับ อันนี้ก็ให้ดูจำนวน นะค่าเฉลี่ยดูว่าเออถ้าทักษะพิสัยเรามีเนื้องานเยอะแล้วแต่ว่าพุทธิพิสัยเนี่ยเรามีงานที่ให้นักเรียนน้อยเราอาจจะเป็นสอบระหว่างเรียนให้ไปอยู่ในกลุ่มของพุทธิพิสัยก็ได้ นะครับ อันนี้ก็ให้อาจารย์ผู้บรรยายและครูผู้สอนได้ทำการวิเคราะห์ด้วยกันนะครับในส่วนภาพรวมของการตั้งค่าคะแนนเนี่ย ผมแนะนำให้ตั้งค่าประมาณนี้นะปรับเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมและตามลักษณะของรายวิชา นะครับ นะครับเสร็จเมื่อเสร็จแล้วนะครับเมื่อเสร็จแล้ว เราก็ไปกดบันทึกนะครับแต่ก่อนกดบันทึกเนี่ยผมขอทบทวนตรงนี้หน่อยนะครับ ในส่วนของการตัดเกรดเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ตั้งค่าเป็น ถ่วงน้ำหนักตามหมวดหมู่นะครับ แล้วก็การแสดงเกรดให้ขึ้นอยู่กับครูผู้สอนหรืออาจารย์ผู้บรรยายที่ที่เป็นเจ้าของรายวิชา การหมวดหมู่ในการให้คะแนนนั้นผมตั้งค่าเป็นจิตพิสัยสิบคะแนน สิบเปอร์เซ็นต์ นะการเข้าร่วมวงการกิจกรรม สิบเปอร์เซ็นต์ พุทธิพิสัย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทักษะพิสัย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สอบปลายภาค สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ผมบอกว่าเราตั้งค่า เป็น ถ่วงน้ำหนักตามหมวดหมู่เพื่ออะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในพุทธิพิสัยเนี่ยในใบงานเราอาจจะมีใบมีการเรียนการสอนทั้งหมด ห้า บท ใน ห้า บทนั้นเรามีเนื้อเรื่องย่อยหลายเนื้อเรื่อง และทุกครั้งที่เราสอนสอนหรือบรรยายเนี่ยนะครับ เรามีใบงานทุกครั้งเลย หรือว่า สอง สัปดาห์เรามีใบงาน เมื่อจบเรื่องนั้นๆ เรามีใบงาน ทุกครั้งเนี่ยซึ่งมันจะทำให้คะแนนในส่วนนี้อาจจะเยอะ ซึ่ง ในการให้ใบงานเนี่ยเราอาจจะทุกครั้งละ สิบ คะแนน สิบ คะแนนต่อ หนึ่ง ใบงานนะครับ พอรวมไปเนี่ยมันก็จะเกินไป ร้อย สองร้อย คะแนนหรือว่า ห้าสิบ คะแนน แต่ถ้าเราตั้งค่าแบบถ่วงน้ำหนักเนี่ยคะแนนก็จะมีการหารเฉลี่ยรวมอยู่ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยแนะนำให้ครูและอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของรายวิชาเนี่ย ควรตั้งค่าเป็นถ่วงน้ำหนักตามหมวดหมู่ แล้วก็คิดเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะเหมาะสมต่อเนื้องานที่เราให้นักเรียน หรือว่าให้นิสิตผู้ที่เข้าเรียนในรายวิชานะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะครับ นะครับ พอกดบันทึกปุ๊บเนี่ยเราจะเข้าสู่หน้ารายวิชาคือกลับมาสู่หน้า stream นะครับ อันนี้คือการตั้งค่า นะครับในส่วนของรายวิชานะครับ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องทำหลังจากที่เราได้สร้างรายวิชานะครับเป็นอันดับสองนะครับ หลังจากสร้างรายวิชาต้องมาตั้งค่านะครับ